บอกเนี่ยไอ้เนี่ย เขาชื่อวิมล เขาชื่อคุณวิมลกิจ กิจบำรุง เขาเป็นเขาเป็น เขาเป็นคนนับถือศาสนาคริสเตียนคาทอลิกที่เคร่งครัดมาก เนี่ยครับคุณ ไอ้ วิมลกิจบำรุงเนี่ยเขาเขียนเรื่อง เขาหาว่าค่อยบ้า เนี่ยเขาเป็น เป็นไอ้ นักเรียนเพาะช่างรุ่นเดียว กับอาจารย์มีชัยเป็นเพื่อนรักกัน เนี่ยเขามีฝีมือประกอบอาชีพมาหลายอย่างไปอยู่เมืองนอกก็เยอรมันก็ไปมาแล้ว ทำธุรกิจร่ำรวย มาแล้วเจ๊งมาแล้วผ่านชีวิตมามากจนกระทั่งไปสัมปทาน อุทยานบาเจียงของรัฐบาลลาว เนี่ยแล้วก็เป็นไข้มาลาเรียตาบอดทั้งสองข้าง เอาหนังสือมาให้ผมอ่านปรากฏว่า แกตาบอด แต่เห็นผี เนี่ยแกตาบอด เข้าไปรักษาโรคไตโรคอะไรในโรงพยาบาลแกเห็นผี ผีฝรั่ง เห็นผีฝรั่ง เนี่ยมันเที่ยว อยู่ตามเพดงเพดานอะไรวิญญาณนะผมก็ใช้ว่าวิญญาณผมเรียกเก่ง เนี่ยแล้วก็ ทีนี้แกก็สวดมนต์ ตามภาษาคาทอลิก ให้อุทิศส่วนกุศลไป พอย้ายมาอยู่ห้องพิเศษ มาเจอผีไทยเลยเนี่ย เจอผีไทยเป็นคนแก่มั่งอะไรมั่งนั่งนุ่งผ้าโจงกระบงกระเบน เนี่ยเห็นเด็กกระโดดโลดเต้นผีเด็ก แกไม่รู้จะทำไงคริสเตียน ทำไม่ถูก ก็รอให้เพื่อนที่เป็นศาสนาพุทธมา ก็บอกว่าไปซื้อหมากซื้อพลูซื้อบุหรี่ซื้อธูปเทียน ซื้อขนมนมเนยมาเนี่ยแล้วก็ให้ ไอ้เพื่อนเนี่ยช่วยอุทิศส่วนกุศล ให้ไปปรากฏภาพพวกนี้หายไป คือ พวกที่มาปรากฏให้เห็นอย่างนี้เขาไม่ได้มาหลอกนะครับ เขาอาจจะเห็นว่าถึงเวลาที่เขาจะได้ไปผุดไปเกิดเขามาแสดงตัวให้เห็น เนี่ยแล้วเราก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาไปเขาก็ได้ไปผุดไปเกิด นี่ครับมันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ นี่คนตาบอดเห็นผีอะไรอะไรเนี่ยผมจะต้องไป ไปสัมภาษณ์พูดคุยกันให้ ได้เรื่องได้ราว จะได้เป็นความรู้ในทางวิชาจิตศาสตร์ที่นำมาอธิบายท่านทั้งหลายได้ฟัง นะครับ ผมก็มาเขียนเป็นบทความ เผยแพร่ไปทางเว็บไซต์ คนตาบอดมองเห็นผีคนตาดีมองไม่เห็น เนี่ยผมได้อ่านกันมาแล้ว และผมมีประสบการณ์ เกี่ยวกับไอ้เรื่อง จิตวิญญาณนี่มากมาย เนี่ยถ้าสนใจเดี๋ยวผมไปเขียนเป็นตอนๆให้อ่าน และผม หลังจากที่ผมกลับจากจำปาสัก ลาวใต้ ผมเดินทางไปลาวเหนือ ไปเมืองแขวงน้ำทาหลวงน้ำทาเข้าไปประเทศจีนไปไอ้สิบสองปันนา เนี่ย ก็เจอเพื่อน รุ่นเดียวกันนี่ไปด้วยกัน ปรากฏไอ้นี่เป็นเพื่อนรักกันครับเป็นนายตำรวจรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนรักกัน มัน ผมเคยโทรศัพท์ไปถามเฮ้ยเป็นไงสบายดีวะ เฮ้ยกูแย่วะมันว่ากูแย่วะ เฮ้ยมึงแย่ไงวะบอกไม่กูไอ้มันไม่สบายแย่ พูดไม่รู้เรื่อง ผมก็โทรศัพท์ไปหาเพื่อนอีกคนเฮ้ยมึงไปดูไอ้นั่นมาหน่อยกูดูท่ามันไม่ค่อยจะดี ให้ไปดูหน่อยมันเป็นอะไร ไอ้นั่นไปก็ไปไปบอกไปหาบอกไอ้มันแย่ว่ามันประสาทแล้ว มันว่า มันเป็นร่างทรงของพระเจ้าพญาพิชัยดาบหกดาบหักแล้วมันบ้าบอคอแตกไม่ใหญ่แล้วหลับไม่หลับไม่นอน ไม่รู้จะทำไง ก็ถามเมียเขาก็บอกว่า ลูกเขาตายพ่อก็ตายแล้วก็เลยประสาทก็คงค้างอ่ะ ไม่หลับไม่นอนเป็นเดือน ในที่สุดก็เจ็บป่วย เจ็บป่วยขึ้นมา ไม่โรคที่หมอรักษาไม่ได้เจ็บป่วยมันก็บ้าพญาพิชัยดาบหักมันอยู่นั่นนะ ผมก็บอกไอ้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 มึงมึง ผมเอาเหรียญของประการรุ่นสอง ให้เพื่อนผมไป มึงเอาไปให้มันทีวะ ไอ้ไล่พญาพิชัยมันไปทันที เนี่ยมึงแอบมันมัน มันไม่รู้เรื่องมึงไปแอบใส่ไว้ในบ้านมันนะ ไอ้เพื่อนผมเอาไป เอาไปให้ปรากฏ ไอ้พญาพิชัยก็หายไป ทีนี้มันเกิดเจ็บป่วยมันไม่หลับไม่นอนอาหารก็กินไม่ได้แล้ว ผอมแห้งจนกระทั่งน้ำหนักไปเจ็ดสิบเหลือสามสิบกว่ากิโล เหลือตัวนิดเดียว ไอ้เพื่อนผมบอกมันตายแน่แล้ววันนี้ไม่มีทางรอดแล้ว บอกผมมามันไม่มีทางรอดแล้วเดี๋ยวกูจะไปจองวัดไปนิมนต์พกนี้พระทำโลงเตรียมให้มันเลย ก็ไปนิมนต์พระเตรียมโลงไว้ให้เลยให้ เนี่ย เตรียมเอาไปจับพอตายก็เผาเลยว่างั้น เพราะมันทนรำคาญมานานแล้ว ปรากฏว่าไม่รู้ด้วยอิทธิฤทธิ์ของไอ้ ไอ้เหรียญพังประการที่ผมให้มันไปหรือไง ปรากฏว่ามันฝัน มันเคลิ้มไปมันหลับไปมันฝัน ฝันว่ามีคนมานำมันไป สี่คนมาเรียกมันไป เรียกมันไปไปไหนก็รู้มันก็ตามไปมันถูกบังคับก็ไป ไป ไปสักพัก มันเห็นท่าไม่ดีก็หนีกลับมา หนีกลับมา พอหนีกลับมาได้ไม่นาน มันจะมีเหมือนกับมัจจุราชนะครับ แต่งเหมือนคนไทยแต่งตัวนุ่งโจงกระเบนตัวมันใหญ่ หน้าตาดุร้ายมาลากไปเลย มาลากไป เหมือนจะเอาชีวิตอะ ตอนนั้นเหมือนกับตรงที่เพื่อนผมบอกมันตายแล้วมันไม่รอดแล้วมันตายแน่นอนนะ ปรากฏว่ามันเล่าให้ผมฟังว่า ไอ้สองตัวนี่ตัวใหญ่ๆที่ถืออาวุธมาลากตัวมันไปเนี่ย เอาไป เหมือนกับที่ไอ้คนโบราณว่ามัจจุราชพาไปนรกอะ เราก็ไม่รู้แต่มันเล่าคล้ายๆอย่างนั้นน่ะ ก็พาไป พาไปถึงก็ ไอ้นี่มันก็ถามว่า ไอ้มัจจุราชก็ถามชื่ออะไร ไอ้นี่ก็ตอบไปผมชื่อสกล แล้วเป็นอะไร ผมเป็นพันตำรวจเอก อ้าวไม่ใช่ผิดตัว ไอ้มัจจุราชบอกเอามาผิดตัวไอ้สกลโน้นไม่ใช่สกลนี้ไอ้นี่เขาเป็นนายตำรวจไม่ได้เอาไปคืน มันหายครับ มันหายเลยหายเจ็บหายป่วย เนี่ยมาเจอผมคราวนี้น้ำหนัก หกสิบกว่าแล้ว แต่ว่าประสาทยังไม่ค่อยดีแต่ว่าหายเจ็บหายป่วย นี่เป็นประสบการณ์อันหนึ่งครับที่เราจะต้องนำมาเขียนมาศึกษากันต่อไป ครับผมก็พูดมานาน ก็เล่าเรื่องทั้งหลายให้ฟัง ถึงรูปแบบต่างๆ ของไอ้ ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ แล้วก็ปรากฏว่า มันมีข่าวดีหลายข่าวก็คือ ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้พวกนัก ที่เคยดูถูกเรา ว่างมงายไร้เหตุผลไอ้พวกบ้าไอ้ต่างๆเนี่ยไอ้ชื่อไอ้ไอ้เสียอุด ไอ้เสียอุดไอ้สกรบุญฉิมไอ้นักสร้างพระชั่วชื่อดังที่ทำพระไหนต่อไหน ให้วัดให้วามหาวิทยาลัยสงฆ์ต่างๆเนี่ยเสียอุด มันไปหลอกเพราะว่ามันได้ ไอ้ดอกไม้ของในหลวงที่บูชาพระเอาไปสร้างสมเด็จเหนือหัว ผมอ่านหนังสือพิมพ์ ผมก็ถามคุณสมชาติคุณให้มันไปใช่ไหม มันไปอ้างว่ามันเอาไปสร้างพระสมเด็จเหนือหัว ผมไม่ได้ให้เพราะคุณสมชาติก็ไม่หน้าที่เที่ยวเก็บดอกไม้ธูปเทียนของในหลวงอ่ะมารวม เขาไม่ได้ให้ใคร อ้าวมันโกหกกันสิ คุณต้องให้สำนักพระราชวังไปแจ้งความจับมาดำเนินคดีนะไอ้นี่นะ นี่ติดคุก ติดคุกแล้วเนี่ยตายไอ้นี่ตาย ทีนี้มีคนหนึ่งไอ้ตัวไอ้ตัวแสบ ก็คือไอ้เซียนอุไอ้เซียนพระ เซียนอุ เนี่ยไอ้อุเดอโบเน่มันสร้างพระจตุคามปลอม เนี่ยมันมาเป็นกรรมการสร้างราชภัฏ นี่ราชภัฏที่หัวหินเนี่ย มันคง มันคง หลอกลวงพวกทหารพวกนี้ว่ามันมีความเชี่ยวชาญเรื่องหลวงพ่อทวดหลวงพ่อโต เพราะมันมีทำหนังสือเนี่ยไอ้อะไรอาร์ตพวกมันนะ มันคงหลอกขายพระพวกนี้ทหารไม่รู้เรื่องก็ซื้อ ไปอะไรไปนึกว่ามันเป็นเซียนพระ ก็คุ้นเคยกัน พอสร้างอุทยานราชภัฏ มันก็เป็นกรรมการอยู่ในอุทยานราชภัฏแต่ที่มันไปเรียกค่าหัวคิวเขา เรียกค่าหัวคิว นี่ก็คือจตุคามรามเทพตามล่า เนี่ยรายล่าสุดเนี่ยเจอตอนนี้ไม่รู้ทหารเอาตัวไปไว้ไหน นี่ได้ตัวนี้มาเนี่ยเนี่ยราชภัฏแตก นี่เอาไปตัวไปซ่อนนี่ นี่รายสุดท้ายนี่คือข่าวดี ไอ้ไอ้ที่ ไอ้ที่ตายไปแล้วอย่างด็อกเตอร์ไมตรีบุญสงบุญสูงเนี่ย อุปนายกสมาคมพระเครื่องนี่นี่ เราล่ามาหมดแล้วตายไปแล้วไอ้นี่ ไอ้อู้ไม่รู้ยังอยู่หรือตายเห็นมันหายเห็นว่าทหารก็เชิญตัวไปหายสาบสูญบางข่าวก็ว่ามันหนีไปอยู่ญี่ปุ่นผมไม่เชื่อ ต้องเอาไปตัวไปเก็บไว้ไม่ให้มันออกมาพูด เอาตัวมันออกมาพูดราชภัฏพังเลยไปเรียกค่าหัวคิวเขาเห็นไหม แล้วไปคืนให้แล้วให้แล้วก็ผิดกฎหมายกรรโชกทรัพย์เหรอ นี่คือข่าวดีที่มาบอกว่าจตุคามรามเทพยังตามล่าไม่เลิกไอ้พวกที่ก่อกรรมทำเข็ญ วันท่านที่มาในวันนี้ก็ คงได้ฟังได้ผมพูดแล้วนะครับก็ ก็คงได้ความรู้อะไรต่ออะไรบ้าง ไอ้ส่วนหนึ่งก็คือประวัติศาสตร์นี่ดร.ธีปนันท์ก็เขียน ศรีวิชัยนะครับ ซึ่งเราจะขยายผลต่อไปในอนาคตเราจะเป็น ที่นี่จะเป็นสถาบันประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงในโลก นี่ในต่อมาเล่มสองก็คือ นี่ดร.ธีปนันท์เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่เรื่องศรีวิชัยเรื่องอะไรเราตีประวัติศาสตร์แตกหมดแล้ว ว่า ประวัติศาสตร์ไทยเขียนผิดทั้งหมด ไม่มีอะไรเหลือเลย เราจะเป็นผู้พลิกประวัติศาสตร์โดย ใช้องค์จตุคามรามเทพเนี่ยผู้สถาปนาจักรวรรดิทะเลใต้ นี่ที่วันนี้สาระสำคัญที่ผมจะนำมา อธิบายให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง แล้วผมก็ บังเอิญชมรมรุ่น รุ่นผมรุ่นศูนย์สองนิติศาสตร์ศูนย์สอง รุ่นผมเป็นประธานศาลฎีกาสองคนอัยการสูงสุดสองคนพลตำรวจเอกคนหลายคน นี่เขาขอให้ผมเขียนบทความผมเขียนเรื่อง ศรีวิชัยวิพาทลงไป เป็นการค้นพบหลักฐานใหม่ เนี่ยครับอันนี้ วันที่มาในวันนี้ก็เพื่อที่จะอธิบายท่านว่า องค์ใหญ่เราสร้างแน่ อาจารย์มีชัยรับปากแล้ว กำลังระดมหาระดมลูกมือที่ช่าง แกกล่าวว่าวันนี้จะมาเลยคงติดธุระอะไรมาไม่ได้ ก็จะทำแน่ องค์นี้ก็ สั่งให้รอ ให้รอให้ทำไปเรื่อยๆองค์กลางองค์เล็กทำให้เสร็จ ปีหน้า ทุกอย่างจะเรียบร้อย เมื่อองค์ใหญ่เสร็จ เริ่มทำองค์นี้เสร็จ ผมอายุก็มากแล้วเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกแล้ว หมวดธงชัยร่างทรงก็ แก่แล้วเราคงอยู่กันไม่นาน เพราะฉะนั้น วัตถุมงคลอะไรทั้งหลายที่ พวกผมทำกันขึ้นไว้นะครับ นี่ครับ พระผงพัง พระการพระผงจตุคามรามเทพพระอะไรต่ออะไรที่ทำที่นี่ ดูเหมือนกับไม่มีค่าอะไร เหมือนกับที่ผมทำที่หลักศาลหลักเมืองพรทิพย์วางกองเกิดไม่มีค่าอะไร ในที่สุดมันก็กลายเป็น มีค่าเป็นแสนเป็นล้าน องค์ละสิบสองบาทเป็นแสนแสนอย่างนี้ ท่านมีโอกาสนะ ท่านมีโอกาสที่จะร่วมกันสร้างจตุคามรามเทพครั้งเดียวในชีวิตครับถ้าสร้างอันนี้เสร็จแล้วท่านไม่มีโอกาสสร้างจตุคามรามเทพเลยที่เป็นองค์จริงๆนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นวิธีที่ท่านจะช่วยผมได้ก็คือเช่าวัตถุมงคลไป ที่เรามีอยู่นะครับเช่าไป เนี่ยก็คือมาช่วยทำบุญแล้วก็เช่าไป ต่อไปมันจะงอกอาจจะงอกเงยมีค่าขึ้น ความมหัศจรรย์ที่ผมอธิบายท่านฟังนั้น ในที่สุดมันก็จะดังไประเบิดเถิดเทิงทั่วโลก เราไม่ใช่ ต่อไปนะครับ เราไม่ใช่ของไม่ใช่ของผม ไม่ใช่ของท่านไม่ใช่ของประเทศไทย แต่มันจะกลายเป็นของโลก ไม่มีที่ไหนจะทำได้อย่างเราหรอกครับ ซิกมันฟรอยด์เนี่ยว่าเป็นนัก จิตศาสตร์สูงสุดมันไม่ใช่จิตศาสตร์มันเป็นพฤติกรรมศาสตร์ ของเราเนี่ยคือจิตศาสตร์จริงๆต่อไปเนี่ยใครก็ต้องเดินทางมาศึกษาที่นี่ ศิลปะก็ต้องมาศึกษาที่นี่ประวัติศาสตร์ต้องศึกษา เราเป็นจุดสำคัญของโลก จุดหนึ่งเราร่วมกันสร้าง และประการสำคัญ ที่จะ นำมาบอกเล่าท่านในวันนี้เพราะหลายคนถามผมแล้วมาสร้างไว้ในนี้ทำไมล่ะ อยู่ในป่าในดง มาทำอย่างนี้ทำไม ผมไม่ตอบผมอธิบายผมไม่ตอบเพราะว่ามันจะแม่เขาให้สร้างผมก็สร้าง ความจริงผมก็จะเปิดเผยประวัติศาสตร์ให้ความจริงให้ฟัง จีนเขาเรียกว่าประเทศ ว่าฟูนันนะ เกิดจากสยามละโวรวมกัน เมื่อเราไปปักใต้สยาม ภาคกลางคือละโว ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือคือละโว ภาคใต้คือสยาม เมื่อสยามกับละโวรวมกัน ก็เป็นสยามละโวจีนเรียกเสียมหลอกก เสียมหลอกกก็สยามละโวเป็นประเทศยิ่งใหญ่ครองอำนาจได้หมด และจุดสำคัญที่ ทำให้ประเทศนี้ยิ่งใหญ่และร่ำรวย ก็คือเส้นทางข้ามแหลม เส้นทางข้ามแหลมสำคัญที่คือช่องสิงขอนครับ ช่องสิงขอนตรงนี้นี่ที่อำเภอเมืองประจวบนี่ ผมเที่ยวศึกษาค้นหาจีนมันว่าประเทศเตี้ยนสุน เตี้ยนสุนหรือดันซุน อยู่ตรงไหนเที่ยวหามาไหม ก็คือตะนาวศรี นี่อยู่ฝั่งโน้นตะนาวศรีสุนก็คือตะนาวศรีไอ้ภูเขานี่คือภูเขาเตี้ยนสุนตะนาวศรีทั้งนั้น จีนบอกว่ามีคนเดินทางข้ามแหลม ไปมาวันนั้นตั้งเป็นหมื่นหมื่นคน มีร้านค้าทองมีร้าน แลกเปลี่ยนเงินตรามีอะไรนกแก้วเมืองนี้พูดได้ตั้งหลายภาษา หาไม่เจอผมหาเจอแล้ว เจ้าแม่นางพญา จตุคามรามเทพเขาต้องการควบคุมเส้นทางข้ามแหลมตรงนี้ ถึงมาตั้ง กองบัญชาการอยู่ที่นี่ ท่านมาจากเพชรบุรีท่านเห็นไหมครับ ไม่มีที่ไหนทำนาข้าวได้มีที่นี่แห่งเดียว ไอ้ปราณบุรีก็ไม่มีนานะครับ อำเภอปราณบุรีก็ไม่มีนา สมัยโบราณมันไม่มีข้าวกิน มีแต่แม่น้ำ กับทะเล เมืองที่มีข้าวกินอุดมสมบูรณ์มีแม่น้ำนำก็ มีทะเลก็คือ กุยบุรี แห่งเดียวยึดไอ้ที่นี่ไว้คุมไอ้เส้นทางข้ามแหลมตรงนั้น ถึงให้ผมมาทำที่นี่ครับ นี่คือหลักการเหตุผลของเรา ว่าทำไมมาทำตรงนี้ นะครับก็ จะได้รู้ว่าถึงความสำคัญไม่ใช่เรามาตรงเลยทีนี้ไม่ใช่ผมมาทำเนี่ยก็จะโดนบันดาล เนี่ยให้ผมอยู่ๆให้ผมอยู่ปากใต้ เนี่ย รัฐมนตรียศไอ้หรือมหาไทยย้ายผมโดดมานี่ จะมาปราบคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์อะไรจนกระทั่งมา มีที่ดงที่ดินแถวนี้ มาสร้างเทวาลัยที่นี่ มันเชื่อมโยงผลักดันมาเป็นเวลาหลายสิบปีครับ ผมมาเปิดเผยประวัติศาสตร์ในวันนี้ในวันสิ้นปีว่าเพื่อมายึด เส้นทางข้ามแหลม ที่สำคัญที่สุดคือ ช่องสิงขอน ยึดเหมืองทองที่ บางสะพาน นี่เหมืองทองใหญ่ในบางสะพาน นี่เขายึดดินแดนแถบนี้ มันเป็นหลักเหตุผลทางประวัติศาสตร์ ครับประการสุดท้ายนะครับก็คือ เมื่อมาในวันนี้ครับผมขอเตือนว่า เป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตของท่าน ที่จะร่วมสร้าง รูปกายขององค์จตุคามรามเทพ ขึ้นมา เป็นกายวัตถุที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก บนเทวาลัยบนโลก สูงสิบเก้าเมตร ครับก็ช่วยกันบริจาคโดยช่วยกัน ซื้อวัตถุมงคลนะครับ สิ่งของพวกนี้ในอนาคต ถ้าท่านฟังผมพูดมานี่แล้วไม่ว่าด้าน ประวัติศาสตร์ด้านศิลปกรรมด้านอภิปรัชญาสามหลักนี้ ไม่มีที่ไหนจะเหนือกว่าเราเลยครับ แต่จะโกหกหลอกลวงว่า ศักดิ์สิทธิ์อย่างที่โน่นที่นี่ในที่สุดจะต้องถูกทำลายหมด ในหนังสือเล่มนี้ นี่ นี่ พระเจ้าประทุมสุริยวงศ์ก็คือพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งที่เรียกวิญญาณมาได้ ตรงนี้เป็นเหยียบน้ำทะเลจืด ในตำนานไทยเหนือว่า ผู้เหยียบน้ำทะเลจืดมันก็ไปแปลปลอมแปลงว่าหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ผมเขียนแปลประจานในนี้ให้เห็น เหยียบน้ำทะเลจืด เป็นต้นตำรับการเหยียบน้ำทะเลจืดใน ในตำนานคือพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์หรือพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง นี่ไปแปลงว่าหลวงพ่อทวด ศักดิ์สิทธิ์อย่างโน้นอย่างนี้ สร้างองค์ใหญ่ที่สุดในโลก เหยียบน้ำทะเลจืด นี่เป็นอริยสงฆ์จนกระทั่งช้าง ยกที่ให้สร้างวัดเรียกว่าวัดช้างให้ เราไปสวดหนังสือทางพุทธศาสตร์ ปรากฏว่าไอ้ช้างให้เป็นชื่อต้นไม้ นี่เหมือนกับต้นตะเคียนเหมือนกับต้นสักเหมือนกับอะไรเนี่ย ไม่ได้ แสดงว่าที่ตรงนั้นนะเป็นที่ต้น ช้างให้งอกงามเขาเรียกบ้านช้างให้ เห็นไหมบ้านตะเคียนบ้านบางกรวยบ้านอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาตั้งชื่อตามบ้านต้นไม้มันมาโกหก เอาพุทธศาสนามาเป็นเครื่องมือหากิน เราไม่สามารถที่จะละเลยได้ต้องมาเปิดเผยประจานให้เห็นใครนับถือนับถือไป แต่อย่าโกหก ความจริงของเราในสุดก็จะถูกเปิดโปงไป จะโด่งดังขึ้นให้เห็น เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสของท่านครับที่จะมาในวันนี้ได้รู้ความจริง เหมือนเมื่อพวกนครเมื่อก่อนก็เสียดายว่า มีโอกาสแล้ว ไม่ได้เก็บเอาไว้นี่ตอนนี้ท่านมีโอกาส ก็ขอฝากไว้ครับ วันนี้เราก็จะทำพิธี ก็คือ ให้เจ้าแม่อวยชัยให้พร นะครับและก็เจิมเพื่อความเป็นสิริมงคลแต่จะไม่ ทำพิธี รักษาโรคภัยไข้เจ็บเรื่องอะไรต่ออะไรนะครับเพราะว่า ยังไม่ถึงเวลา ไว้ปีหน้า เราก็จะ จัดการขอได้ไหว้รับขึ้นมาใหม่ ครับก็ให้มาในวันนั้นวันนี้ก็เอาแค่ว่า ขอพรขอความโชคดีขอความสวัสดีมงคลในปีหน้าที่จะมาถึง แล้วก็ให้ท่านเจิม ในปีหน้า ไม่ต้องปีหน้านะครับตอนนี้ ในตอนนี้ ดาวพฤหัสมันก็เริ่ม เดินเสียแล้วมันเข้าไปพบในราศีที่เสียแล้ว พฤหัสเป็นประ โบราณเขาว่า พฤหัสนิจประนั้นพักเสริฐ บาปพระเคราะห์กำเนิดสู่ล่า สุภเคราะห์ทำทีเพลิดรอหลัง ผีประจนประจันหน้าพ่ายแพ้ทรพี ดาวพฤหัสเสื่อมมาตรฐานก็เรียกต่ำสุดเป็นนิจ เสื่อมมาตรฐานไม่ถึงขนาดเป็นนิจก็เรียกเป็นประ แล้วยังไม่พอเดินถอยหน้าถอยหลังเหมือนกับคนเมาเหล้า โลกจะโกลาหลบ้านเมืองจะชิบหายวายวอด นี่คอยดู นี่รัฐบาลจะอยู่ได้ไหม เตรียมตัวครับ พวกเราเตรียมตัวนี่ จะเกิดโกลาหลวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง ก็ฟังผมไว้เพราะฉะนั้น เนี่ยเราก็ขอศีลขอพรวันนี้ขอความคุ้มครอง จากเจ้าแม่นางพญา ขอท่านเจิมให้ช่วยระงับไอ้คนอื่นจะซวยให้มันซวยไป ให้พวกเราอยู่รอดไปแล้วกัน ให้อยู่ได้อยู่ดีมีสุขแล้วกัน เดี๋ยวก็จะทำพิธีนะครับก็ขอเชิญทุกคนแล้วก็ ถ้า หิวครับรับประทานอาหารเราจัดเตรียมเอาไว้ ให้แก่ท่านทั้งหลายแล้วและถ้า เมื่อเสร็จสิ้นพิธีจะเดินทางกลับก็ขอให้ทุกคน เดินทางกลับโดยปลอดภัย และผมก็ขอ ให้องค์จตุคามรามเทพเจ้าแม่นางพญา จง ดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สมในสิ่งที่ปรารถนา อยากได้อะไรก็ขอให้ได้ให้ร่ำรวยรวยรุ่งเรือง ตลอดปีใหม่และตลอดไปด้วยสวัสดีครับ